อันยอง สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ
ก็มีหลายเรื่องราวที่จะมาทำอยู่แล้วเพิ่งตั้งแต่วันนั้นที่เป็นวันหนึ่งที่ได้เล่าเหตุการณ์ไปก็ไม่ได้พักผ่อนเนาะงานนู่นนี่นั่นอีก ก็เพิ่งได้พักผ่อนเพิ่งได้นอนไปครั้งแรกในรอบตั้งแต่วันนั้น ก็เลยโอเคมา เดี๋ยวเข้าเรื่องเลย ก็จะพูดถึงในสองมุมนะวงเล็กกับวงใหญ่วงใหญ่ก็คือสังคมโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะวงเล็กก็คือครอบครัวหรือว่าแถวที่ทำงานอะไรที่เป็นกลุ่มคนจำนวนที่นับมือได้อะไรเงี้ยอ่ะก็ทีนี้ว่าจะแยกเป็นหัวข้อย่อยๆๆแล้วกันเดี๋ยวชื่อหัวข้อมันใส่ไม่ได้ไงเพราะมันจะแบบถ้ามัน3เรื่องเงี้ยในหัวข้อเดียวเงี้ยนึกออกไหมคือทำไมเราดงทีม narcissist เนี่ยทั้งวงเล็กวงใหญ่เนี่ยถึงได้ทำกับแกะดำแบบช่วงนี้โดนหนักมากเดี๋ยวจะเล่าเป็น story ให้ฟังทีหลังทำไมถึงทำแบบจัดเต็มใส่เกียร์เต็มมันไม่ใช่แค่ว่าคนมองไม่เห็นแล้วแบบหรือว่าเป็นพวกกดขี่ทาง norm เหมือนเรื่อง Kim Soo-Hyun กดขี่ต่างๆนานานู่นนี่นั่นเอาจุด norm ต่างๆของโลกของสังคมมากดขี่เลเวลต่างๆนานาได้อาจจะทำเป็นสาธารณะก็ได้เหมือนอย่างที่ Kim Soo-Hyun โดนหรือทำแบบ private ที่นามินโดนก็ได้เพราะฉะนั้นมันทำได้หมดแหละแต่เอาเป็นว่ามันจะต้องโดนจัดเต็มเต็ม steam แบบว่าเต็มตีนแบบความเป็น scapegoat ความเป็นแกะดำแล้วก็อะไรนะคลิปที่แล้วตลกมากเลยอะไรนะ potential ใช่ไหมมีไปฝันต่อมีไปฝันเมื่อเนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนด้วย <laughs> ในขณะปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ก็คือทำหน้าที่ในการให้แล้วก็กระทำสิ่งต่างๆนานาตามที่เราต้องมาทำชาตินี้กับใครก็ตามที่มี soul plan ที่มันระบุมาอะไรเงี้ยนะโอเคมันตลกมันนึกถึงตรงนี้ขึ้นมาทีนี้พอมันเป็นแกะดำอะทำไมถึงต้องโดนเต็ม steam อันนี้คนอาจจะจริงๆนาเมนเคยพูดเรื่องนี้ไปกับ Enabler Flying Monkey อะไรพวกนี้อยู่บ้างแล้วคือ Enabler Flying Monkey พวกเนี้ยก็จะโดนกดขี่อยู่ทางเงินเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วผลประโยชน์ทางตรงทางอ้อมทาง supply อะไรก็ได้ให้มีเลเวลที่ต่ำกว่าตัวหลักตัว narcissist หลักคือมันก็เลยเคยพูดไปเพราะเหมือนประมาณว่าเหมือนกับ enabler หรืออะไรถามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแล้วนามินก็พูดออกไปตอบออกไปโดยจิตใต้สำนึกโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเนาะมันก็เลยทำให้นึกขึ้นมาว่าเรื่องนี้ไว้จะมาเล่าแล้วกันในคำตอบตรงนั้นอะไรเงี้ยก็คืออย่างนี้นะคือคนทั่วไปที่ทีม narcissist หรือ enabler Flying Monkey เราเนี่ยเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะที่กระทำกับคุณไม่ว่าจะเป็นวงใหญ่หรือวงเล็กแต่ว่าคนเหล่านี้เป็น มีสังคม norm สังคมตรง วงใหญ่วงเล็กวงเล็กเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งพ่อแม่ตนเองหรือแม้กระทั่งคนที่เกิดมาก่อนตัวเองหรือว่า norm ดั้งเดิมเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยที่มาก่อนตนเองเกิดมาก่อนตนเองใดๆมันไม่ได้เป็น narcissist มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีมันเติบโตได้มันทำให้เติบโตทางจิตวิญญาณทางร่างกายได้ทำให้คนคนหนึ่งค่อยๆรุ่งเรืองตามอายุที่ผ่านไปในแต่ละวันได้ คุณนึกออกไหมเป็นสภาพแวดล้อมที่อยู่กันได้ปานกลางหรือว่าดีเพราะฉะนั้นเราจะพูดในประเด็นนี้ นั่นก็คือว่า ตอนนั้นที่เราเรียนต่อไปก็คือว่าประมาณว่า enabler เจอวิกฤตอะไรสักเรื่องนึงนี่แหละ แล้วก็พูดด้วยความหวาดกลัวในชีวิตของตัวเองอะ ที่ในความไม่มั่นคงตรงนี้ แต่ว่าก็ยังคงพูดต้องคอยพูดยกถือหางให้กับ narcissist ตลอดเวลา แล้วก็กดขี่แกะดำซึ่งก็คือนาเมนตลอดเวลาเวลาพูดก็จะพูดแบบกดนาเมนนี่แหละแต่ว่าพูดทำนองเชิดชูบูชาตรงนั้น ตรง narcissist แต่ว่าก็ยังพูดแบบกังวลในส่วนของตัวเองเพราะว่าใน fact ความเป็นจริงแล้วอ่ะก็เซตค่าตามการคำนวณ calculator กับ narcissist คิดมาแล้วว่าตัวเองต้องอยู่ตำแหน่งนี้ได้แค่นี้ได้จุดนี้ ก็เลยมันไม่มั่นคงมันเป็นไปไม่ได้คือต้อง ความรู้สึกที่ต้องให้จริงๆปรสิตคือ narcissist ถูกไหมปรสิตหลัก แต่มันจะทำให้เหมือนกับทุกคนที่มันพอจะรวบรวมไปเป็นทีมได้เนี่ยเหมือนเป็นปรสิตที่แบบถ้าไม่มีมันแล้วจะต้องแบบ ยิ่งไม่มั่นคงเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นการก้าวข้ามขั้นทั่วๆไปของ ปัจจัยสี่หรืออะไรที่มนุษย์ จะต้องทำได้ในระยะเวลา หนึ่งก่อนที่มันจะเข้าเส้น จนกลายเป็นคนที่โลภแล้วก็เดินตามใครกดปุ่มอะไรก็มีปุ่มทั่วตัวไปเท้าแสนปมแล้วอะ แล้วมันก็เล่นงานได้ทั้งชีวิตเหมือนจะแบล็กเมย์ทรงแบล็กเมย์ ในความที่เราห่วงแต่ปากท้องหรือว่า อยากจะดูดีอยากจะอยู่รอดอะไรเงี้ย นี่คือปุ่มหลักๆทั้งหมดในนอมตรงนี้ที่มันคุมถูกไหมเพราะฉะนั้นเรากำลังพูดถึงกรณีที่ว่า คนที่เหนือไปกว่านั้นนานกว่านั้นเนี่ย ของห่วงโซ่อาหาร narcissist อยู่ด้านบนไปอีก เป็นคนปกติ ทีนี้คุณจะเห็นว่า ทำไมจะตอบว่าทำไมแกะดำถึงได้โดนหนัก ที่สุดแล้วก็โดนจัดเต็มไม่ว่าที่สาธารณะหรือที่ลับ อย่าง Kim Soo-Hyun กับที่นาเมนโดน ก็เพราะว่า ฟังแล้วมันคือถ้าจริงๆถ้าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็คิดได้อยู่นะจากการฟัง story ของคนอื่นนะ แบบ story ของพลวัตของมนุษย์เนี่ยแหละไม่ใช่เรื่อง narcissist หรอกเรื่องทั่วๆไปเนี่ยมันก็เรื่อง narcissist นั่นแหละ ก็คือ ตนเองอะตัวของ narcissist อะทั้งที่เป็นดารานักร้องเป็นอะไรในวงใหญ่ในวงสังคมหรือว่าเป็นอย่างที่นาเมนเจอเนี่ยญาติหนึ่งเนี่ย ญาติหนึ่งกับญาติสองเนี่ยญาติสองคือ enabler นะตำแหน่งเอาง่ายๆญาติหนึ่งเนี่ยตัวเองมี พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมีญาติมีเพื่อนมีผัวมีเมียเนี่ย ไปตามธรรมชาติปานกลางหรือค่อนข้างดีก็คือไม่มีใครเป็น narcissist คือทุกคนสภาพจิตปกติ มีการทำมาหากินอะไรปกติ แล้วก็มีการโทรติดต่อได้ตามปกติ แล้วก็มีสมบัติก็แบ่งกันใช้แบ่งกันกินตอนทั้งตอนอยู่และตอนตายปกติ โอกาสถ้ามีผัวมีเมียอยากแนะนำให้ มีงานมีการอยากแนะนำให้ก็คือช่วยเหลือปกติ เพราะฉะนั้นเส้นสายโยงใยของระบบสังคมในชีวิตของมันอะปกติ ทีนี้ตัดมาที่ enabler enabler ก็จะไม่ปกติละเพราะต้องอยู่ภายใต้ปุ่มท้าวแสนปมที่narcissistกำหนด เพราะฉะนั้นชีวิตมันจะไม่มีวันได้ดีไปกว่า narcissist เช่นเป็นดารานักร้องที่ไม่มีทางจะรวยกว่าหรือคนเชื่อถือมากกว่า หรือว่าคุณนึกถึงพวกลูกกระจอกในซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนก็ได้ ที่มีหัวหน้านึกออกไหมที่ต้องคอยวิ่งมาบอก คือพวก Flying Monkey Enabler เป็นตัวที่ต้องคอยคาบข้อมูลมาป้อนอยู่แล้วเพราะข้อมูลมันคือสิ่งที่หา supply หาเงิน แล้วก็หาขี้ข้าคนต่อๆไปได้อีก ซึ่งคือปัจจัย 5 ปัจจัย 6 ของnarcissistนำข้อมูลกับ norm มา mix กัน แล้วก็ manipulate คนด้วยดาบจิตวิทยาใช่ไหม เพราะฉะนั้นenabler ก็จะอยู่ในจุดนั้นกำหนดทรัพยากรอย่างจำกัด แล้วก็ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะสนองทางอารมณ์ทางวัตถุใดๆกับตัวnarcissistโดยตรงเป็นป้อนอะเหมือนป้อนพญาปลวกตัวปลวกทีนี้แกะดำแกะดำคืออะไรอย่างเคสนามินใช่ไหมนั่นจะเรียกญาติหนึ่งญาติสองว่าป้ากับอาแล้วกันนะป้าคือผู้หญิงอาคือผู้ชาย ที่เอาเป็นว่าเป็นรากที่เราโตมา แล้วคลิปเทคก่อนหน้านี้ที่ทำไปให้แล้วปูพื้นแล้วเนาะว่าถ้าเกิดว่าทำลายรากตอนเด็กคนนึงเกิดโอกาส การเรียนการเลือกมหาลัยการทำงาน ทุกอย่างก็คือวางแผลในใจให้มีความกลัวในเรื่องต่างๆ เช่นกลัวผี กลัวไฟ กลัวความสูงก็คือหรือว่าเอาไปโยนทิ้งที่ไหนแล้วก็ให้กลับบ้านเองอันนี้นาวินโดนบ่อยคือเป็นฆาตกรนั่นแหละ แต่ว่าคนเอามาส่งก็คือรอดตายไม่ได้เลย แต่มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ใช่ฆาตกร คุณทำซ้ำๆซ้ำๆอยู่ได้ ไม่จบไม่สิ้นเท่าที่คุณจะทำได้เต็มที่จัดเต็มเต็มตีน ทีนี้คำตอบเรื่องเต็มตีนเนี่ยมันคือ เพราะว่าคนที่เลี้ยงเด็กเมื่อกี้เทคที่ว่าไปก็คือ อันนี้คือส่วนรากคือครึ่งชีวิตแรก ส่วนครึ่งชีวิตหลังของเหยื่อคือการเจอผัวเมียที่เป็นnarcissistหรือเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนตอนเด็กอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าตัดมันเขี่ยคุณทิ้งเพราะคุณไม่รวยพอไม่ดีพอไม่ทำให้มันได้หน้าพอ หรือว่าคุณรู้ขึ้นมาเองทำให้คุณตัดตรงนี้ออกสมมติคุณตัดไอ้พวก choice ที่สองเนี่ยออก คุณก็จะได้อาจจะสมมติคุณป่วยอยู่ช่วงหนึ่งหรือว่าเป็นความดันเป็นอะไรก็เถอะสุดท้าย หรือว่าโดน manipulate จากญาติกลุ่มแรกที่เป็นรากรากฐานคุณให้แตกแยกกับผัวเมียเพื่อนที่ทำงานอะไรก็ตามสุดท้ายคุณต้องมีช่วงชีวิตที่ต้องเกี่ยวข้องกับมัน แล้วมันก็จะ manipulate คุณกับครึ่งชีวิตหลังแทนหน้าที่ผัวเมียเพื่อนงานการก็คือกลายเป็น2 period คือเกิดจนถึงกลางชีวิตกับการชีวิตกลางชีวิตจนถึงตายเนี่ยอยู่ในมือมัน นั่นคือเทคที่อธิบายคร่าวๆไปเทคที่แล้ว ทีนี้ทำไมมันจัดเต็มกับคุณได้ สมมติว่าเป็นป้ากับอาเลี้ยงมา ในรากเกิด ซึ่งเราจะยังไม่พูดถึงประเด็นว่าไปเอาเงินมาทำ manipulate คนอะไรยังไงนะ ซึ่งตัวเองต้องได้ผลประโยชน์มากที่สุดจากทุกความสัมพันธ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก็คือมันจะจัดเต็มได้ทั้งกลุ่มเพราะว่าอะไร ในกรณีวงเล็กก่อนนะ เพราะมันคิดว่านี่ไงพวกเราทุกคนเนี่ย Narcissist Enabler Fake Monkey ทุกคนน่ะ อย่างน้อยอ่ะมีญาติพ่อแม่พี่น้อง มีเพื่อนร่วมงาน มีเพื่อนเก่า มีผัวมีเมีย มีขา มีแขนที่เป็นมนุษย์ที่เป็น spy เป็นขี้ข้าเป็นสมุนมึงสมุนกู สมุนไอ้คนรอบตัวมึงก็สมุนกูเช่นกัน ที่แบบจะให้มึงยืมเงินได้แล้วมึงมาให้กูอะไรก็ตาม แล้วพ่อแม่พี่น้องมรดกปู่ย่าตายายโดยตรงสายตรงอีก นั้นกูมั่งคั่ง กูเป็นใครระดับนี้แล้ว แค่นี้กูเกิดมากูก็มีทุกอย่างแล้วทั้ง connection ทั้งต่อให้เป็นชาวนาไปอะไรก็ตามนะ กูมีคนให้กลับไปนอนพักบ้านพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด กูมีแบบขอข้าวพ่อแม่กินได้อะไรก็ตาม แต่อีแกะดำมันไม่มี เพราะอะไร เพราะป้าอาที่เลี้ยงมันก็คือพวกเรา ซึ่งพวกเราก็คือนาเมนไง พวกเราไม่ให้มันติดต่อใครอยู่แล้ว ที่ทุกญาติญาติคือญาติกูมรดกปู่ย่าตายายคือต้องเป็นของกู ถึงมันจะเป็นลูกเป็นหลาน กูไม่นับกูตัดออก ดังนั้น ระบบการเงินต่างๆนานาระบบดำเนินเศรษฐกิจที่ไม่ใช่ดำเนินชีวิตของที่narcissist สร้างกันมา ที่มันรับกันกับทุกแง่มุมของnarcissistรองรับเฉพาะพวกนี้โดยตรงได้ดีกว่าอื่นๆ หรือพวกโลภต่างๆ พวกเห็นแก่ตัวเงี้ย จะได้toxic อะไรเงี้ยจะได้ตรงเนี้ยตักตวงมาก เพราะว่าโครงสร้างที่สร้างมาทั้งหมดเนี่ยอย่างเช่นนะ อย่างเช่นเรื่องเงินเนี่ย ก็คือคนต้องทำงาน 24/7 อันนี้ก็ผิดปกติของสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว ยิ่งในยุคที่แบบยิ่งพัฒนาผ่านมาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านปีแล้วก็ยังจะ ต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะยิ่งดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น ได้ดำเนินชีวิตไม่ใช่ดำเนินเศรษฐกิจ ทุกคนมีเป็นปัจเจกมากขึ้นได้ทำ life mission เต็มที่ ไม่ส่งต่อกันละกันแต่ สิ่งที่มัดตัวเองไว้อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้หน้าอยากจะรวยคนอื่นอยากจะเล่นชนชั้นวรรณะอยากจะอยู่ห่วงโซ่บนส่วนของอาหารก็เลยสร้างระบบต่างๆขึ้นมา เพื่อให้มันมีจุดแบบนั้นอะกูชนะกูเหนือกว่า เท่ากันกูไม่เข้าใจคำว่าเท่ากันไม่ได้ทุกคนต้องเหนื่อยเพื่อพวกกู มันต้องมีคนที่อยู่ล่างสุด ต่อให้เหนื่อยแทบตายมึงก็ต้องอยู่ล่างสุดหรืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันรวมถึงอย่างเช่นการบีบบังคับเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเช่นว่า เวลาคนทำชั่วทำเลวเนี่ยไปฆ่าคนก็ไม่โดนประหารชีวิต ก็คือลดโทษเกินความ make sense อะรวมถึง ไม่ใช่แค่คนหาประโยชน์ด้วยกันได้นักธุรกิจ ให้ชาวไร่ชาวนาไปตัดไม้มาส่งไม้สักเนี่ย เป็นเท่าไหร่ตัดทั้งวันคืนได้เงินแค่นี้ตัดต้นมะพร้าว ได้100ต่อวันนู่นนี่นั่นแต่ตัวเองเอากำไรเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เป็นพ่อค้าคนกลางหรืออะไรเงี้ย แต่ทำลายธรรมชาติไปเยอะแยะ อันนี้ก็ คืออีกเด้งหนึ่งที่ ทำให้เห็นว่า มันไม่แฟร์มันกดขี่อะ และเอามาผูกเป็น story นิยายน้ำเน่าที่เกิดโศกนาฏกรรมเป็นพล็อตเรื่องของซีรีส์เกาหลีต่างๆนานาและหนัง สไตล์อื่นด้วยก็ได้ แต่ไม่ใช่ไทยมั้ง ที่มันให้อะไรความรู้อะไรสักอย่างได้ ให้แก่นความคิดทิ้งไว้ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีเรื่องชู้สาวเรื่องชู้สาวเนี่ยมันก้ำกึ่งกับเรื่องทางโลภหรือว่าถ้าไม่ฝึกตัวเองมามันก็ไปทางกิเลสแล้วก็ทางศีลธรรมใช่ไหมเอาละเอาเรื่องแบบนี้แหละมาผูกกันให้หมดว่าต้องเกี่ยวกับเงินอีกด้วย แปลว่าคุณจะไถนาทำนาทำงานบ้าบออะไรก็ตาม 24/7 แล้วเนี่ย คุณต้องมาเจอจุดรูรั่วที่ ก้นถังแค่รูเดียว ก็คือเรื่องเพศเรื่องทางเพศซึ่งถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ได้ฝึกอะไรมาเลยตรงนี้คุณก็มีรูตรงนี้คุณก็อาจจะตายโดนเก็บเพราะว่ารวยเกินไปแต่ว่า โง่หรือว่าไม่เท่าทันตัวเองในเรื่องมุมมองทางเรื่องเซ็ก ก็ตามจับมือใครดมไม่ได้นะถือว่าให้โดยเสน่หาอะไรเงี้ยคือผูกเรื่องให้มันเป็นกรรมที่เรียกว่าคนเนี่ยนำมาโดยเผ่าพันธุ์ในแต่ละประเภท แยกออกเป็นประเภทนี่คือประเภทแต่ละจุดเอามาผูกกรรมกันให้มันเป็นกับเป็นก้อนเดียว นี่แหละเพราะฉะนั้นแขนขาหรือระบบตรงนี้ที่เซตขึ้นมาให้มันผิดธรรมชาติไปเยอะธรรมชาติคืออะไร คืออยู่ในป่าใช่ไหมคนเราอะ แล้วเกิดอะไรขึ้นพออยู่ในป่าก็ ทำมาหากินกินกินนู่นกินนี่มีความรู้ที่จะเอาตัวรอดได้อันนี้พื้นฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอายุสักกี่ขวบล่าสัตว์ได้อะไรได้ก็คือทุกคนทำเป็นหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะอดตายถูกไหม นู่นนี่นั่นแล้วก็ค่อยพัฒนาไปจากจุดนั้นความสัมพันธ์ก็เหมือนกันเจอ narcissist เจอคนทำร้ายร่างกายข่มขืนทำร้ายจิตใจทารุณกรรมถุยน้ำลายใส่หน้า นู่นนี่นั่นแล้วบอกว่าตัวเองเป็นพ่อแม่พี่น้อง เราก็ออกไปอีกเมืองนึงออกไปอีกป่าเขตแดนนึงไปอยู่คนเดียวก็ได้หรือว่าจะเจอเพื่อนใหม่ในระหว่างทางทุกอย่างมันไม่ได้ซับซ้อนในการแก้ปัญหาอะไรขนาดนั้นนะ นึกออกไหมมันไม่ได้ยากไม่ได้ทำวิกฤตให้เป็นทำโอกาสให้มาเป็นวิกฤตแบบที่นายสิทธิ์ทำไว้ทั้งหมดมาคล้องคอผูกคอเราไว้ ขึงไว้ที่ราวเตรียมผูกคอตายได้เรียบร้อยเหลือแค่เตะเก้าอี้อะไรโดนนิดโดนหน่อยก็คือเตะเก้าอี้คุณก็คือตายแล้วอะ เงินก็คือวันนี้ตึงเหลือเกินถ้าหยุดทำงานวันนึงก็คือตึงเหลือเกินถ้าป่วยเป็นมะเร็งสักคนนึงในบ้านก็ตึงเหลือเกินถ้าเกิดหาผลประโยชน์จากเพื่อนจากผัวจากเมียไม่ได้เนี่ยก็คือตึงมากกูไม่มีวันมีกินอะไรเงี้ย มันไปกันใหญ่แล้วอะเพราะฉะนั้น ระบบตรงเนี้ยมันบังคับให้ต้องมีแขนขามีสมุนมีพ่อแม่พี่น้อง มี connection มี นู่นนี่นั่นซึ่งพอมันรู้ไงว่าแกะดำไม่มีเพราะมันคืออาป้าที่เลี้ยงมาเงี้ย มันก็จัดเต็มได้เลยเพราะว่ากรอบครอบฝาชีมันครอบไว้แบบนี้เหมือนที่ครอบโรงเรียนว่าเรานึกว่าโรงเรียนเป็นทุกอย่างตอนเราเด็กๆอ่ะ นี่ก็ครอบเหมือนกันแต่ครอบไปทั้งโลกด้วยกันเหมือนระบบโรงเรียนแต่ทำมันเปลี่ยนเป็นคำว่าทำงานสังคมทำงาน แล้วยังไงอะก็ในเมื่อรากฐานมึง กูคือปุ่มที่จะกดปิดทุกอย่างที่มึงจะมี connection ได้ และมึงไม่มีป่าให้หนีไปหาอะไรกินไปหาเต็นท์นอน มึงไม่มี ตายเดียว ปิดประตูตีแมวอะมีกรอบฝาชีครอบไว้ให้แล้วสะใจ คราวนี้กูก็ทำไงกูก็นี่ไง ญาติก็ของกูพ่อแม่กู นู่นนี่นั่นซึ่งมึงเป็นหลานเป็นลูกโดยตรง กูไม่นับว่ามึงมีญาติพ่อแม่พี่น้องไม่มีพวกกูก็รอแดกมึงอยู่ มึงต้องอยู่ของโซ่ต่ำสุดของห่วงโซ่อาหาร เพราะฉะนั้นเราจัดมันเต็มได้เลย มันจะโทรไปหาใครอะทั้งญาตินู่นนั่น มีแต่เพื่อนมันแฟนมันนู่นนี่นั่นเหรอที่มันไปรู้จักในชีวิต แล้วเราก็manipulate ไปหมดแล้วไงให้ทุกคนแบบ เกิดสงครามหรือว่าเกิด something กับมัน นั่นก็คือการตัดทุกความเป็นไปได้ของความอยู่รอดอะ เส้นเลือดแดงเส้นเลือดใหญ่อะไม่ใช่เส้นเลือดดำนะ คนเราจะอย่างท่านมันเล่าคร่าวๆในคลิปนี้สำหรับหัวข้อนี้ก็คือ ยังเป็นเรียนโทใช่ไหม เรียนสุดท้ายเลือกด้านเดียวกับที่อาป้าเรียกในสมุดแทนคำว่าญาติหนึ่งญาติสองญาติสองนะ ทำงานเป็น professional ทางด้านนี้ นั่นไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับคนพวกนี้เลยรู้แค่นี้กับชื่อ การ manipulate ข้อมูลนะคือเพื่อนอะไรนู่นนี่นั่นคือ ถูกกลั่นแกล้งกีดกันบูลลี่ทุกจุดเหมือนกับเด็กในโรงเรียนที่บอกว่าให้ฟังว่ามันบูลลี่กันอะไม่ให้มีหนังสือเรียนเอาหนังสือไปเผาหนังสือไปทิ้งเอาถีบโต๊ะร้อยคว่ำลงให้ขาโต๊ะหักอะไรเงี้ยทำทุกอย่าง กดขี่กดดันทุกอย่างไม่บอกอะไรสักอย่าง ไม่ว่าเราจะเรียนจะทำงานจะทำอะไรเรานึกว่าอ๋อเราเกี่ยวข้องกับเขาแต่ว่าไม่ใช่เว้ยมันวางแผนไว้ตั้งแต่เราเกิดแล้วแต่ละการกระทำที่เอาเราไปทิ้งในที่ต่างๆไปปล่อยไว้ตามที่ต่างๆเพื่อให้เราเสียชีวิตเนี่ย ก็เยอะแค่เราที่นึกออกก็เยอะมากอะ หลายตั้งแต่ ก่อนอนุบาลอีกอะ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง ทีนี้ต่อที่ว่า โอเค ในเมื่อเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องเพื่อนเรื่องแฟนเรื่อง ความกลัวความสูงความการกินการอยู่นู่นนี่นั่นทุกอย่าง ฉันทำให้เธอ ถึงทางตัน แต่ที่ฉันเคยให้อาหารเธอที่เธอเคยได้เรียนหนังสือ คือตอนเธอเกิดใหม่ๆแล้วฉันต้องคอยตอบญาติ ตอบผู้คนที่ฉัน manipulate ฉันมีญาติโกโหติกาเยอะแยะมากมายทั้งสองสามฝ่ายทั้งอาทั้งป้า ฉันจะต้องทำให้ดูเหมือนเป็นคนปกติต้องเสแสร้งทำเหมือนเป็นคนปกติ ที่ไม่ได้เห็นแก่ตัวที่เป็นพ่อแม่ลูกเป็นป้าอาที่รักหลานรักลูกรักหลาน ฉันก็ต้องพาเธอไปเธอเพิ่งเกิดเพิ่งคลอดแต่เธอก็เป็นคนเล็กสุด ก็ต้องพาไปเพราะคนอื่นเขาก็คลอดไล่ๆกันเขาก็ยังพามากัน อย่างงานปีใหม่งานอะไรเงี้ยที่แบบไปแล้วแบบเงินรับขวัญหลานนู่นนี่นั่นขวัญลูกเงี้ย มันก็เอาไปหมด อันนี้เล่าให้ฟังแบบคร่าวๆนะ มันก็ต้องทำอย่างนั้นในระยะหนึ่งนั่นคือสิ่งที่มากที่สุดที่กูจะอดทนให้มึง แต่เมื่อไหร่ที่ถึงจังหวะที่ปู่ย่าตายายคนใดที่รวยที่สุด 3-4 คน 5 คน ค่อยๆตายไปแล้วได้มรดกมา พวกกูจะแบ่งกันเอง ไอ้ส่วนที่ต้องแบ่งให้ลูกให้หลานที่ต้องไม่บอกใครกูจะแบ่งให้คนที่เป็น golden child คนที่เป็น เด็กทองคำไม่ใช่แกะดำแน่นอน สักบาทมึงอย่าหวัง สักคำขอบคุณ สักงานศพที่มึงจะได้ไป ทุกคนจะต้องไม่ได้เห็นมึงอีก เหมือนกับอยู่ดีมึงก็ตายแล้วกูจะไปใส่ร้ายมึงเองว่าอะไรก็ตาม ซึ่งนามินอะ เป็นคนที่ถูกใส่ร้ายมันไม่ได้เลยสักอย่างนะ แบบโอ๊ยท้องหนีตามผู้ชายโอ๊ยติดยามันเรียนไม่ได้เกียรตินิยมมันไม่เคยไปต่างประเทศมัน เรื่องงานมันไม่เคยประสบความสำเร็จไม่จริงเลยสักเรื่องไม่มีอะไรสักอย่างที่เป็นอย่างนั้น คนที่โตมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอะไรก็รู้ว่านามินเป็นคนที่ เวลาที่ได้จากปู่ย่าตายายก็คือ เราทำดีกว่าหมายถึงว่า ผลมันออกมาเช่นเกรด 4.00 เนี้ย เราก็จะได้รางวัลอะไรเงี้ยนึกออกไหม ซึ่งคือ มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ว่าเราพยายามแต่ว่า เราชอบเรียนหนังสือเราชอบอะไรแบบเนี้ยเรียนรู้ชีวิตอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันใช้ในการที่ว่าเอาดิ ก็ในเมื่ออยู่ในครอบฝาชีแล้วเนี่ยมึงจะวิ่งหนีไปไหนได้ ถ้ากูมีโอกาสทำในชุดที่2ของเทคที่ทำล่าสุด ส่วนผัวเมียเพื่อนที่ทำงาน จุดเนี้ยครึ่งหลังของชีวิตมึงถ้ามึงตกมาอยู่กับกูเมื่อไหร่ก็ซึ่งมันเลือกทำฟรีแลนซ์ไง ตอนนั้นซึ่งไม่ได้คิดมาถึงจุดนี้ไง งั้นชีวิตหลังมึงกูก็manipulate เต็มที่เลย เอาดิคนที่จะอยู่บนโลกนี้ได้โดยที่ไม่มีเงินไม่มีความหวังดีไม่มีใครให้คุยด้วยเลยพวกกูก็ทำหน้าสะอิดสะเอียนเวลาคุยก็ปิดปากไปด้วยทำท่าจะอ้วกไปด้วยตลอดเวลากลั่นแกล้งแต่ละคำพูดถมถุยให้มึงก้มลงไปที่พื้นกลั่นแกล้งเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างในช่วงที่อยู่ในช่วงรอบนี้ที่มา แล้วไงอ่ะใครรู้อ่ะ สุขภาพมึงก็แย่ลงเรื่อยๆกูเห็นแล้วกูก็ยิ้มมุมปากอยู่ตลอด แล้วตรงไหนที่ยังพอเหลือสภาพร่างกายที่ดีก็จะมาเชิงกัดจิกเหมือนแบบดีนักเนาะอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ ถามจิกอ้อมหาข้อมูลวนอยู่2เรื่องทุกครั้งที่มาใกล้ถ้าเกิดจะเป็นเรื่องที่เหมือนจะมีประเด็นนิดนึงก็คือ เรื่องบัตรประชาชนบัญชีธนาคารเรื่องเงินเรื่องกฎหมายทั้งนั้น ที่จะมาแบบถามว่าถามอ้อมถามตรงก็ตามเพื่อที่จะเอาไปหาผลประโยชน์ทำประกันนะหาต่อยอดอะไรให้ตัวเองต่อเพื่อที่จะเอาทุกสิทธิ์ไป แล้วก็ดูถูกกีดกันฟังไปก็ล้อล้อถุยล้อเลออุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ แบบเนี้ยหรือว่าอย่างถามเรื่องดวงถามอะไรอะไรนิดๆหน่อยๆ เห็นแผ่นดินไหวอะไร อย่างเช่นสมมติให้ฟังนิดนึง พอเราพูดว่าเรา มันก็ต้องดูฤกษ์เกิดบางทีก็อาจจะเกี่ยวก็ได้นะอะไรนู่นนี่นะมันก็รอเกิดฤกษ์นี้ได้เหรอ ทุยจริงสิ แต่โถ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 ทุยทุยทุยไปไปไกลส้นตีนไปพูดจบยังพูดเงี้ย เป็นต้นนะซึ่งตอนที่มีญาติญาติอยู่ก็เกิดทำนองนี้แหละแต่จะไม่หนักขนาดนี้เพราะว่ายังมีคนมองเห็นอยู่แต่ถ้าถามว่าญาติที่โตมากับพวกมัน ใครรู้ไหมก็พอรู้ว่าประมาณนี้แหละคนอื่นก็เคยโดนมาไม่มากก็น้อยก็ว่ากันไป ในความแบบ ที่คนปกติเขาไม่พูดกันอะ เขาไม่ด้อยค่าเขาไม่ทำอะไรที่แบบ น่าหวาดกลัวถึงความคิดว่าคิดอะไรจิตใจถึงเป็นแบบเนี้ยอำมหิตอะไรพวกเนี้ย ผู้ล่าอะไรเงี้ย ต่อมาที่ Kim Soo-Hyun เนาะ Kim Soo-Hyun เนี่ย จะเป็นในอีกแบบแกะดำซึ่งอันนี้ light worker หรือว่าคนปกติที่ทำงานแล้วเกิดมาในพื้นดวงก็คืองานที่คนมองเห็นแล้วก็ จะมีศักยภาพสำเร็จอะไรเงี้ยแล้วมันก็อยู่ในจุดนั้นเหมือน Kim Soo-Hyun แต่เป็นวงใหญ่ก็คือคนพวกนี้เหมือนชอนบุรณะที่โดนก็เช่นกัน ก็คือจะหาจุดเกี่ยวกับนอมเป็นหลัก ว่านอมแบบว่าเรื่อง ผู้หญิงจะต้องเป็นเหยื่อเสมอความรักแต่ต้องไม่ต้องเป็นความรักความรักโลกนี้ไม่มีจริงเว้ยมันต้องมีแต่เรื่อง งี่เท่านั้น ที่นำพาให้คนนี้ต้องเสียหายให้ได้หรือว่าเรื่องเงินที่แบบเป็นบริษัทของ Kim Soo-Hyun ใช่ไหมไม่ใช่ของ Kim Soo-Hyun เป็นบริษัทซึ่งไม่เกี่ยวอะไรโดยตรงแบบโอ้โหเป็น เจ้าของบริษัทคนเดียวเลยแล้วก็ลงมาอีกทีนึงซึ่งนี่ก็เป็นจุดอ่อนนะที่มันเล่นงานตรงคำที่พูดนี้ไม่ได้ว่า Kim Soo-Hyun เป็นเจ้าของบริษัทแต่เพียงผู้เดียวแล้วมาทวงหนี้นู่นนี่นั่นแต่มันก็ทำเบี่ยงเชิงนัยยะว่า เกี่ยวกับเรื่องเงินแหละส่วนหนึ่งที่ผู้หญิงเครียดอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวถ้าจะพูดเรื่องความงี่เรื่องว่าสองคนที่คบกัน มันต้องเป็นหมายถึงเงินที่เก็บร่วมกันตอนคบกันแล้วผู้ชายเชิดไป แล้วมายังติดต่อกลับมาเพื่อมาเอาเงินจากผู้หญิงอีก700ล้านวอนอะไรก็ว่าไป ดึงให้มันมั่วไปหมดให้มันเข้าแบบนี่ไงสุดท้ายผู้ชายก็เห็นแก่ตัวหน้าเงินไอ้เกาะผู้หญิงกินหรือเปล่าแบบ ไม่ยุ่งเรื่องเงินผู้หญิงแล้วตัวเองก็แก่กว่าแบบผู้หญิงที่เป็นเด็กกว่านี่เป็นเหยื่อเสมอเป็นจุดที่ได้แต้ม เป็นจุดพอยท์ที่ไฮไลท์ของnarcissistที่เป็นจุดที่แบบทำให้เกิดสงครามโลก ในวงจุดนั้นของวงใหญ่วงเล็กของโลกนี้ โดยที่คนจับพลัดจับผลูจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกหรอกคนที่คิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าสติปัญญาหรือศีลธรรมไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อย normal เท่าไหร่เหมือนพวกมันเนี่ย ความถี่ต่ำๆเนี่ยก็จะเอาเลยฟังแค่ประโยคเดียวเห็นไวรัลแค่ประโยคเดียวกูไม่ต้องกดเข้าไปอ่านกูจัดการเลยกู unfollow เลยกู ทำคลิปล้อเลียนต่างๆนานาอะไรเงี้ย เนี่ยพูดให้ฟังว่าทำไมถึงจัดเต็มกับแกะดำแล้วก็หัน แล้วก็หันเรื่องแฟนคลับหรือคนที่อยู่ตรงกลางหรือคนที่แบบ อาจจะคือพื้นทั่วไปเขามาในโลกนี้เพื่อทำภารกิจบางอย่างแต่ point หลักๆของนิสัยพวกเขา ไม่ได้แข็งไม่ได้สายแข็งอะไรเท่าไหร่เงี้ย ให้เหมือนกับเหมือนที่ไปกดดันที่ออกข่าวเยอะๆว่าแบบ ดาราคนนั้นคนนี้การที่ยังไม่ออกมาพูดอะไรเรื่อง Kim Soo-Hyun แปลว่าหันหลังให้แล้วหรือว่าคนนั้นคนนี้ unfollow แล้วหรือว่า เนี่ยเพื่อทำให้เห็นว่านี่ไง การที่ไปขยี้ปุ่มนอมที่ทุกคนมีปุ่มอยู่ แล้วทุกคนไม่สตรองหรืออ่านไม่ออกหรือว่า ปัญญาไม่ถึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฟังคร่าวๆฟังผ่านๆก็มันตรงกับปุ่มพอดีเลยคำว่าผู้หญิงเนี่ยคำว่าเงินคำว่าอะไรเงี้ย โดยที่ยังไม่ได้มีการขึ้นศาลแล้วชนะให้เรียบร้อยด้วยนะ ไม่ได้นู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งเอารูปผู้ชายที่ฝ่ายชายที่แบบไม่ใส่กางเกงหันหลังเนี่ยก็ทำได้เพื่อปลดล็อกอะไรทั้งหมดในที่พูดมา เพื่อปลดล็อก การละเมิดทุกอย่างได้ พอทำกับแกะดำได้ทุกอย่างรอบตัวเนี่ยที่พูดมา นอมที่ไปโดนจุดอ่อน ของปุ่ม ภาพรวมของสังคมหรือว่าการตัดแขนตัดขาเช่นญาติไร้ญาติขาดมิตร ไร้เงินไร้อาชีพที่คือตัดทุกช่องทางทำลายอาชีพทำลายชีวิต ร่างกายจิตใจทุกอย่างที่จะดำเนินต่อไปได้แล้วไงต่อ มันก็ยิ่ง ไร้อำนาจไร้พลังงานชีวิต ก็คืออย่างที่พูดไปอ่ะใครที่มีอาการเหมือนแบบซึมเศร้าฆ่าตัวตายไม่แปลกว่ามันบีบให้เป็นอย่างนั้น เท่าที่มันจะทำได้แล้วยังไงเพื่อเปิด ปุ่ม มาตรฐานของมันอ่ะเหมือนกับเปิดเป็น ออโต้ไพลอตของมันอ่ะ เข้าสู่ระบบนี้ได้นั่นก็คือว่าเมื่อทำทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย สิ่งที่เปิดได้คือคนจะกลับไปแบบเป็นสัญชาตญาณสัตว์เดรัจฉานได้จัดเต็มก็คือ พูดว่าคนนั้นคนนี้อ้วนเตี้ยเหี้ยดำเลยที่มันไม่เป็นความจริง แล้วก็ล้อเลียนถากถางได้แบบไม่ต้องเกรงใจได้เต็มที่เลย หรือยกตัวอย่างแบบนึงก็อย่างศาสนาก็ได้ สมมติว่าคนที่พูดเนี่ยต้องการให้ศาสนาพุทธกับอิสลามแตกกัน พอหาพอยต์หาคนที่เป็นอิสลามจ๋าหรือพุทธจ๋ามาแล้วทำให้เหมือนกับเชิงว่าไปชอบเด็กผู้หญิงอะไรก็ได้แต่มันไม่ make sense นะสมมติว่าทุกอย่างได้เกิดมาจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะแต่เอาเป็นว่าผูกเรื่องให้มันได้แล้วกันเอาเป็นแม่ของพระรูปนึงอย่างเงี้ยในพุทธอย่างเงี้ยแล้วไปออกความคิดเรื่องอิสลามแล้วบอกว่าลูกตัวเองพูดอะไรก็ตามเนี่ยเคยพูดไว้อะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วพอเกิดประเด็นใหญ่ขึ้นแล้วนี่เปิดปุ่ม autopilot คืออะไรของระบบในสิทธิ์ปุ่ม ทุกคนก็คือเป็นสัตว์เดรัจฉานกันเลยที่ นี่ไงมึงก็ว่าแล้วเห็นหน้าดำๆหน้าตาก็หล่อตายเลยเหมือนจะหน้าตาดีเดี๋ยวกูทำให้ตอนมันมาพูดกับนักข่าวมันพูดมันทำหน้าอย่างนี้เว้ยวายวายวายไอ้ตุ๊ดตอนเด็กๆก็เห็นเคยบอกว่าไม่เคยมีแฟนเป็นดารานิสัยดีไม่เคยมีแฟนมา25ปีโถตอนนั้นเป็นตุ๊ดอยู่แล้วมั้งอะไรคือจัดเต็มได้ทุกอย่างแล้วคิดว่าการที่ตัวเองทำเนี่ยทำเพื่อปกป้องพุทธหรือว่าทำเพื่อปกป้องดาราที่เป็นผู้หญิงหรือทำเพื่อปกป้องคนที่เป็นพ่อแม่เป็นอาเป็นป้าแล้วเด็กมันไม่ได้เรื่อง เพราะนั้นกูอยู่ฝ่ายเส้นเสียงปุ่มขนาดใหญ่กว่าในนอมสังคมนั้นกูทำตัวสะทุนยังไงก็ได้อะ แบบมันเป็นสิทธิ์ของกูที่จะเปิดปุ่มที่เหมือนน้องอแมนดาทอที่เคยเล่าในช่องหลักอะ เออพอมีเรื่องปุ่มอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บคราวนี้แหละจัดเต็มกับน้องได้เลยใครรู้จักน้อง คือจัดเต็มได้เลยแม้ว่าน้องฆ่าตัวตายไปหลายรอบแล้วก็แบบนี่ไงไปกินยา ขัดห้องน้ำอีกสิ นี่ไงเอาทำเพจทำอะไรด้วยความสะใจนี่ไงล้อเลียนซิยังไม่ตายเลยเนี่ยทำใหม่ซิสู้ๆนะจ๊ะอันนี้เรื่องจริงนะที่น้องว่าเจอ เป็นต้นเพราะฉะนั้นอยากให้รู้เลยนะว่า ทำไมแกะดำถึง โดนได้เต็ม steam แบบไม่ต้องเกรงใจใคร ในวงใหญ่วงเล็กถ้าวงเล็กก็คือ ตัดญาติขาดมิตร manipulate เงินงานทุกอย่างทำลายเพื่อนแฟนผัวเมียให้ตัวเองคาบ period ของตอนแรกเกิดแล้วตอนกลางชีวิตกลางคนยิ่งใคร work from home หรือว่าถึงจนจบชีวิตส่วนวงใหญ่ก็คือเอานอมสังคมคำว่าผู้หญิงคำว่าเด็ก คำว่าโดนบริษัทกลั่นแกล้งโดนอะไรก็ได้ที่มันแบบฟังไปฟังมาแล้วมันไม่ make sense มันไม่ใช่แล้วอะ โดยคนที่มีปุ่มมีหมวกต่างๆเช่นเป็นแม่เป็นองค์กรเป็นอะไรก็ หรือว่าเป็นทางศาสนาเป็นอะไรเงี้ย เอามาจับฉายรวมกันแล้วชงให้เรียบร้อยแล้วเอา cherry on top วางไว้ข้างบนก็คือ เหยื่อคนนั้นแขวนไว้อะ แขวนไว้คุณเคยเห็นไหมแต่ก่อนที่เขาประหารชีวิตแบบ แขวนโชว์ประจานอะนั่นแหละทำอย่างนี้แหละกับแกะดำกับเหยื่อ ทั้งนั้นที่พวกเนี้ยพอเปิดปุ่มสัตว์เดรัจฉานขึ้นมา คือไม่มีใครผิดเลยสักคนนะ ทุกอย่างถูกยกเลิกที่แบบคนเราห้ามไปว่ากันอ้วนห้ามไปว่ากันดำนะที่ใช้กับนายสิทุกตัวต้องอยู่นี่ต้องเคารพกันแล้ว แต่พอเปิดปุ่มนั้นขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ยกูอยากจะด่ายิ่งกว่านี้กูทนมานานแล้วได้ทุกปุ่มได้ทุกถ้อยคำยังไม่ต้อง make sense